ตัวตึงฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหวานฉ่ำระยำใจกันไปเลยนะครับเมื่อวานนี้เป็นอย่างที่คิดเลยนะครับสำหรับทางด้านของม้าลายยูเวนตุสครับเมื่อวานนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบแวบแวบเลยเมื่อวานนี้ครับเปิดลังอัดทางด้านของกายาลี่ครับไปแบบขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็นับสองนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องแล้วก็ทางด้านของพี่ๆนะครับในครอบครัวของเราด้วยละกันเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นคอลเลคชันสองนะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของนะตัวมั่นใจอย่างด้านพีระมิด เอฟ ซี เมื่อวานนี้ตัว วี นะพวกเราประสบความสำเร็จแบบนี้สามวันกันเข้าไปแล้วนะพี่ๆด้านไหนแล้วกันนะที่สนใจอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวฟุตบอลที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยครับง่ายนิดเดียวครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านกันสักนิดนึงครับและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยส่วนช่องทางแอปสีแดงหรือว่าน้องทูบครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะครับแล้วเข้ามาแล้วผมบอกเลยนะครับ member ใหม่วันนี้ครับรับเสื้อกีฬาเกรด player นะครับเอาไปใส่กันคนละหนึ่งตัวนะครับเอาไปเลยนะครับจัดส่งตรงๆถึงหน้าบ้านเลยนะครับเอาไปใส่กันคนละหนึ่งตัวครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันนะครับในค่ำคืนวันพุธที่สิบแปดธันวาคม นะครับก็ถือว่ามีโปรแกรมแข่งขันที่น่าสนใจนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็จะมีทางด้านของนะครับคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็ลีกหลักๆอย่างลาลิกาสเปนนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ชิงแชมป์สโมสรโลกโคปาอิตาลีครับนะครับค่ำคืนวันนี้ขอหยิบยกนะโปรแกรมแข่งขันที่น่าสนใจเลยแล้วกันนะสำหรับทางด้านของชิงแชมป์สโมสรโลกรอบชิงชนะเลิศเวลาเที่ยงคืนตรงครับก็เป็นคู่ระหว่างครับยอดทีมจากลาลิกาสเปนนะครับอย่างด้านทัพราชาชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับรองจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนนะตอนนี้ครับค่ำคืนวันนี้นะจะต้องบินไปที่ประเทศกาตาร์เลยนะครับที่สนามทางด้านของลูเซลสเตเดียม นะพบกับทางด้านของปาชูก้าครับยอดทีมจากเม็กซิโกนั่นเองนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สิบหกของลีกนะครับสำหรับทั้งคู่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าผลงาน นะครับของเรอัลมาดริดในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับอาจจะมีสะดุดนะครับสะดุดแพ้ทางด้านของแอตเลติกบิลเบาในเกมลีกแล้วก็เหมอไหนเหมอกันนะครับกับทางด้านของราโยบายากาโนในเกมล่าสุดมาสามประตูสามแบบสุดมันก็จริงนะแต่วันนี้เนี่ยนะครับด้วยการที่เป็นรอบชิงชนะเลิศและผมบอกเลยว่าเรอัลมาดริดนะครับในเกมนัดที่แล้วเนี่ยมีการ rotation นักเตะนะผมบอกเลยว่าวันนี้หน้าทางด้านของคาร์โลอันเชลตินะครับน่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับลงสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้รักษาประตูครับอย่างด้านทีบอกูตัว นะครับทางด้านของลูคัสบัสเกตทางด้านของออริเลียงชูอาเมอร์นี่นะมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสนะครับที่จะขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์คู่กับอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับทางด้านของฝั่งซ้ายจะเป็นทางด้านของฟันกาเซียนะครับแล้วก็มิดฟิลด์แดนกลางจะเป็นทางด้านของนะเฟเดริโกบันเบนเดนะมิดฟิลด์นะครับชาวอุรุกวัยนะครับที่มี จังหวะการเข้าทำแบบว่าซัดไกลได้ด้วยนะสำหรับทางด้านของบันเบนเด้นะมีทางด้านของตัวปัดกวาดอย่างทางด้านคามาวิงก้านะที่ยืนเป็นกลางรับส่วนแนวรุกก็จะเป็นทางด้านของเวเนซุอุจูเนียนะจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็ทางด้านของเนี่ยครับโรดิโก้หน้าเป้าเป็นทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับหัวหอกชาวฝรั่งเศสครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นแนวรุกนะชุดที่ดีที่สุดเลยสำหรับเรอัลมาดริดนะครับในค่ำคืนวันนี้นะส่วนทางด้านของปาชูก้าครับ เฮดโค้ชนะครับชาวอุรุกวัยครับอย่างด้านฮอเก้นะครับอันมาด้านะสำหรับผลงานในฤดูกาลนี้นะก็ถือว่าแชมป์ลีกเม็กซิโกเนี่ยฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับในฤดูกาลนี้รั้งอันดับที่ สิบหก ของลีกเม็กซิโกนะครับกับผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับตลอด ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะ สาม แพ้ สองนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าเกมล่าสุดในรอบที่แล้วเนี่ยนะปาชูก้าต้องแข่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็ชนะจุดโทษทางด้านของยอดทีมจากซาอุอย่างอันอาลีไคโลมาได้นะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลยนะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยด้วยสภาพความพร้อมของทีมนะสามวันที่แล้วต้องแข่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะวันนี้มาเจอกับสโมสรที่ทุกคนนะครับให้ความชื่นชอบและยกเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในโลกครับอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับและเชื่อไหมครับว่าคู่นี้เนี่ยนะครับไม่เคยเจอมาก่อนนะครับถือว่าการเป็นการโคจรมาเจอกันนะครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดแล้วก็ทางด้านปาชูก้า นะครับตัวตึงฟุตบอลนะครับ ค่ำคืนวันนี้ครับจากสื่อต่างประเทศนะครับเขายกให้ทางด้านของเรอัลมาดริด นะครับกับเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับจะต้องมีอย่างน้อยนะครับสองประตูนะครับถึงจะได้เฮนะครับสามประตูเฮเต็มนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมาดริดนะครับอยู่ในฟอร์มที่ต้องการเรียกความมั่นใจ นะครับนักเตะอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้เวเนซุจูเนียร์โรดิโก้นะครับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะตัวลุก จะไม่ลงชุดนี้นะครับก็ยังมีทางด้านของนะครับอากูแล นะครับทางด้านของบาฮิมดีอาร์ตนะครับผมยังมองว่าตัวทดแทนหรือว่านะครับที่มานั่งสำรองเนี่ยนะค่อนข้างมีทีเด็ดทีขาดรวมถึงทางด้านปาชูก้าในฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มไม่ดีจริงๆนะถ้าวัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะผมมองว่าเรอัลมาดริดวันนี้นะครับน่าจะเน้นนะครับและมีโอกาสนะครับที่จะคืนฟอร์มนะโปรแกรมการแข่งขันนัดหน้าจะเจอกับเซบีย่าในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะก็ไม่ได้กดดันอะไรเพราะว่าเล่นในซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับให้มองไปที่ทางด้านของนะครับทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับค่ำคืนวันนี้ครับมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง สอง ประตูอย่างแน่นอนและคว้าแชมป์สโมสรโลกในฤดูกาลนี้ไปครองได้สำเร็จครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันนะที่สนใจครับที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับใต้รูปโปจะมีคำอธิบายอยู่สำหรับช่องทาง TikTok นะครับกดติดตามกันเข้ามาได้เลยครับส่วนช่องทาง YouTube ครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะครับแล้วค่ำคืนวันนี้ไลฟ์สด สิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวเจาะลึกทุกสนามกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ